สวัสดีครับวันนี้เราก็มาขายที่ที่ดินที่ปราจีนนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ ราคาไร่ละแสนสามหมื่นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูที่กันครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนทางสาธารณประโยชน์นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำทางลาดยางนะครับ ที่ของเราก็จะเป็น สวนยูคานะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงให้คนอื่นเช่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่มันไร่อ้อย ทำอะไรก็ได้นะครับ ให้เช่าเป็นรายปีนะครับ เรามาดูเนื้อที่ของเรากันดีกว่าครับ นี่นะครับ ทางยาวเลยครับ ที่ของเราทั้งหมดดูรอบๆเลยครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็จะเป็นสวนนะครับ เป็นธรรมชาติครับ มาเลยครับ ที่มันก็จะเละหน่อยนะฝนมันตกไว้เมื่อคืนฮะ เป็นพื้นที่ธรรมชาติครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูครับทางยาวเลยครับ พื้นที่ทั้งหมดเลยครับ ยี่สิบเจ็ด ไร่ครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฝั่งทางข้างหลังเราก็จะมีคลองนะครับ เป็นคลองครับ มีน้ำใช้ครับ ที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ นี่ครับถนนเราก็ยาวเลยครับ นี่นะครับ เราก็เดินมานะครับเนี่ยทางมันยาวมากเลยครับ ที่เราหน้ามันฟ้างนะครับนี่แล้วเราจะเดินไปต่อเลยครับ นี่นะครับจะสุดเสาเขตแดนเราแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ นี่นะครับก็จะสุดเขตเนื้อที่ของเราแล้วนะครับ ถนนมันก็จะยาวมากเลยครับ กล้องหันไปดูเลยครับ นู่นนะครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ แต่ยังไม่ได้ทำทางใหม่นะครับ นี่ครับก็จะสุดเขตที่ดินของเราแล้วนะครับ นี่ครับ คลองมันก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ทางนี้ก็เข้าไปได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์อีกนิดนึงนะครับ ลองเดินเข้ามาดูกันครับ นี่ครับกล้องดูรอบๆเลยครับ ที่เราผืนใหญ่ครับ ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าติดต่อผมมานะครับ ต้องการซื้อที่ท้องนา ไร่มันสำปะหลัง สวนยางพารา หรือว่าที่ดินทางการเกษตรนะครับ ยี่สิบ ไร่ขึ้นไปนะครับ ไร่ละไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ ใครมีที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า นะครับ หรือว่าใครต้องการให้ผมเป็นนายหน้าขายที่ดินให้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ